เดือดๆ แม้แต่กระทั่งตำกุ้งสดพี่น้องยกขึ้นมากุ้งสดก็บ่ได้เด้ ผิด มีปูมีหอยดิบก็บ่ได้เด้อ ผิดเด้อ ไปรอพ่อพี่น้อง <coughs> แม่แสงจะไปทำธุระ แม่แสงก็เลยมาขึ้นก่อนเวลา เปิดค่าการมองเห็น ได้เท่าใดก็เอาพี่น้อง เพราะว่าแม่แสงบ่ได้เก็บสะสม แม่แสงรู้เนาะ แม่แสงรู้ แม่แสงรู้ แม่แสงก็เลยค่อยทำไปพี่น้อง ตอนนี้เหรียญแม่แสงวิ่งพรวดๆ เลย ด้วยกันตลอดนะจ๊ะ จับมือกันไปตลอดเด้อเพื่อนๆ เด้อ ได้จริงมีจริงทำจริงเด้อเพื่อนๆ เด้อ ตั้งใจเฮ็ดตั้งใจทำเด้อพี่น้องเด้อ ได้รู้จักกันบ่พี่น้อง เพิ่นเลยเอิ้นพี่เอิ้นน้องเนาะ เป็นเพื่อนกันได้เด้อค่ะเด้อ สำหรับเพื่อนคนที่เปิดบ้านแดงๆ โบคือบ่ที่เนาะ ไลฟ์สดเนาะ เก็บนาทีแล้วก็เปิดค่าการมองเห็น บัดนี้เวลาเฮาลงภาพใดไปเพื่อนมาคอมเมนต์ เฮาก็ค่อยไปคอมเมนต์เด้อ ด้วยกันตลอดนะจ๊ะ จับมือกันไปตลอดเด้อเพื่อนๆ เด้อ ได้จริงมีจริงทำจริงเด้อเพื่อนๆ เด้อ ตั้งใจเฮ็ดตั้งใจทำเด้อพี่น้องเด้อ ยังไม่ได้ตั้งค่า เขายังไม่ส่งเครื่องมือมาให้ แต่ว่ามีเครื่องมือมาแปะ อย่าพากันดีใจเด้อ ถ้าเฮาบ่ทันได้ตั้งค่านะ บ่มีความหมายจ้ะ หรือว่าเฮานั่งรถไปจั่งซี้ เฮาแพนกล้องไปทางหน้าจั่งซี้ ถนนหนทางก็จะเห็นยี่ห้อรถ โลโก้รถพี่น้อง อย่าไปถ่ายทำผิด เฮาเฮ็ด บางคนก็มองว่าผ่านแล้วเป็นหยังเหรียญคือบ่เข้านั่นล่ะ เฮาเฮ็ดผิดไว้ด้านหลัง เฮาบ่ฮู้ดอกว่าความผิดอิหยังอยู่ด้านหลังเนาะจ้ะเนาะ แบบโลโก้ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง โลโก้ อย่าเอ่ยเรื่องสุขภาพเด้อจ้ะเด้อ ในไลฟ์สดเด้อ เห็นบ่แม่แสงเอ่ยปึ๊บ อันว่ารอพ่อนี่ เห็นบ่ขึ้นมาเชื่อมต่อเลย นั่นแหละ หมูปูปีกก็บ่ได้เด้อจ้าเด้อ ใช่จ้า เห็นโฆษณาให้ก็ชมให้กันจนจบ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ คุณราตรีผ่านไปเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ มาส่งกัน คือโปรแกรมสมาชิกหมายถึงมีเพื่อนมาชมเฮา เขาสิบอกว่าสมัครโปรแกรมสมาชิก หมายถึงเพื่อนให้เฮา คือดาวล่ะพี่น้อง ทักทายเปิดค่าการมองเห็นนะจ๊ะ ใครผ่านไปผ่านมาทักทายแม่แสงได้เด้อ แม่แสงยินดีต้อนรับนะจ๊ะเพื่อนๆ สู้ไปด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆ วันนี้แม่แสงก็ไม่ขึ้นนานนะ แม่แสงจะขึ้นนิดเดียว แม่แสงจะขึ้นนิดเดียว แม่แสงไม่ขึ้นนานนะจ๊ะ เวลาไลฟ์สดอย่าเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนนะคะเด้อ อย่าพากันเว้าไปทั่วทีปทั่วแดน ให้พากันยกย่อ ยกย่อ ยกย่อไอ้บอสของเฮาแล้วก็แล่นเลย โบคือบ่แล่น โบคือบ่แล่น หมายถึงเฮาบ่ได้ไปทักทายเพื่อนมากิวหลิว โบแล้วก็ลงภาพนิ่งเยอะๆ เขาสิมีสามทางเท่านั้นเด้ รู้จักกันบ่พี่น้อง เพิ่นเลยเอิ้นพี่เอิ้นน้องเนาะ เป็นเพื่อนกันได้เด้อค่ะเด้อ สำหรับเพื่อนคนที่เปิดบ้านแดงๆ โบคือบ่นะ บัดนี้เพื่อนมัก เพื่อนมัก คือสมมุติเพื่อนๆ มาชมแม่แสงแล้วก็แชร์แม่แสงออกทั่วโลกจั่งซี้แม่นบ่ เพื่อนๆ กับฮอดบ้าคุณตวงทอง ทักทายครับ เช้าวันอังคารจ้า แม่แสงยินดีต้อนรับเด้อค่ะเด้อ แม่แสงมาเปิดค่าการมองเห็นซื่อๆ พี่น้อง คือดาวละด้วยความเสน่หาเพื่อนค่อยให้เฮาเนาะ ตั้งค่าไปแล้วอย่าให้เพิ่นยึดคืนเด้อ สี่สาม ก็ไม่มีประสิทธิภาพนะจ๊ะ เราต้องเปิดไลฟ์ เปิดไลฟ์ เปิดค่าการมองเห็น เพื่อนจะได้มองว่าเราขยัน ขยันอดทนสู้เนาะ เวลาเฮาเปิดบ้านขึ้นจั่งซี้ ไลฟ์สด เฮาขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ เพิ่นค่อยจะเปิดดวงตา หรือว่าเปิดไอ้ข้อความ แล้วก็เปิดดวงตา เปิดโบจ้า วันนี้แม่แสงไม่เปิดร้าน วันนี้แม่แสงขออนุญาตเฟซบุ๊กเปิดดวงตานะจ๊ะ ไลฟ์สัก สำคัญที่สุดก็คือไปทักทายเพื่อนจ้า บ่แม่นว่าเฮาลงคลิปซื่อๆ เด้ เฮาต้องขึ้นไปปฏิสัมพันธ์ แบบว่าปฏิสัมพันธ์ก็คือเฮาลงไปรอพ่อพี่น้อง <coughs> แม่แสงจะไปทำธุระ แม่แสงก็เลยมาขึ้นก่อนเวลา เปิดค่าการมองเห็น ได้เท่าใดก็เอาพี่น้อง เพราะว่าแม่แสงบ่ได้เก็บสะสม บางท่านก็ถามแม่แสงว่าเป็นจั่งใดรอตรวจสอบน่ะ อันคือโดนแท้คือนั่น ก็คือเพื่อนบ่เข้ามาชมเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเพื่อนบ่เข้ามาชมก็ไปรอพ่อพี่น้อง <coughs> แม่แสงจะไปทำธุระ แม่แสงก็เลยมาขึ้นก่อนเวลา เปิดค่าการมองเห็น ได้เท่าใดก็เอาพี่น้อง เพราะว่าแม่แสงบ่ได้เก็บสะสม คุณอุษาสวัสดีจ้า คุณลาตรี ผ่านสตรีมแล้วก็ยินดีด้วยนะคะ ของแม่แสงยังบ่ทันผ่านเลี้ยวเด้อจ้าเด้อ เพื่อนๆ คนใดที่ว่ายังบ่ทันได้ตั้งค่านะพี่น้อง เวลาแล้ว เพราะว่าแม่แสงผ่านแล้ว ฝากเพื่อนดูโฆษณาให้หน่อยนะจ๊ะ ชมคลิปก็ได้ ชมคลิปให้จบก็ได้ เพื่อน ถ้าเฮาบ่เฮ็ด ถ้าเฮาบ่ไปปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ ถ้าเราไม่ไปปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ ถ้าแม่นผ่านเป็นความสนุกสนานมากมายเด้อค่ะ จนลืมกฎเด้อค่ะเด้อ ส่วนมากเพื่อนๆ จะบ่ฮู้ว่ากฎคือหยัง กฎคือ อย่าไปถ่ายทำทักทายเฮานั่นล่ะ เฮาขึ้นไปตอบเพื่อน เขาเอิ้นว่ามีปฏิสัมพันธ์ตอบคอมเมนต์น่ะ มันจะวิ่งเลย ของแม่แสงจะวิ่งทุกอย่างเลยเด้ ค่อยขยับมาทุกอันทุกอันเนาะ โบนะ แล้วก็ไลฟ์สดประคองไปเรื่อยๆ เด้อค่ะเด้อ สำหรับเพื่อนคนที่รอตรวจสอบ สำหรับเพื่อนคนที่รอสะสมเวลานาทีเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้ะเฟซบุ๊ก สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้แม่แสงก็มาทักทายเพื่อนๆ นะ ก่อนที่จะไปทำธุระ โบนะ คือเฮาลงภาพนิ่งหลายๆ แม่นบ่ ลงภาพนิ่งเยอะๆ แล้วก็เข้าไปตอบคอมเมนต์เพื่อน เฮาลงหยังเพื่อนมา คือแม่แสงนี่ก็เหรียญก็จะบ่วิ่งนั่นแหละ แต่ว่าของแม่แสงผ่านมาเหรียญวิ่งดีดีกิ้วหลิว โฆษณาเข้าแล้วเหรียญเพื่อนที่แชร์ออกมานั่นแหละ คือแบบว่าเพิ่นให้คะแนนเฮาตลอดเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดทำผิดเพิ่นก็บ่ให้เด้อ เพิ่นจะรอปิดกั้นนานเนาะ อาการมองเห็นแบบว่าบอสเพิ่นจะได้มองเฮาว่าขยันอดทนจั่งซี้แหม กิ้วหลิวสวัสดีค่ะ คุณลาตรี กิ้วหลิวสวัสดี กำลังใจแม่แสงเนาะ แม่แสงก็มาเปิดค่าการมองเห็น เพราะว่าคนที่ผ่านแล้วก็ต้องการคนที่บ่ผ่านเนาะจ้ะเนาะ เวลาเพื่อนไลฟ์สดเปิดบ่าย 2 เพื่อนๆ ไปลบออกเด้อจ้ะเด้อ อย่าแชร์ อย่าจ่งไว้ อย่าจ่งไว้ข้ามคืน เพราะว่าบอสเพิ่นจะมาตรวจเฮา บอสเพิ่นจะมาตรวจเฮา อย่าให้เพิ่นมาตรวจถึงครึ่งชั่วโมงนะจ๊ะ ขออนุญาตเปิดดวงตา ขออนุญาตเฟซบุ๊กถ่ายทอดสดนะคะ ไลฟ์สดอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี ถ้าแม่แสงขึ้นก่อนเวลาจ้ะแม่แสงบ่ได้ไปซักผ้ามื้อนี้พี่อุสา มาหาความรู้แล้วจ้าจ้ามาทันบ่ล่ะวังหันแม่แสงเว้ายินดีต้อนรับค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาทักทายแม่แสงได้นะจ๊ะ ยินดีต้อนรับต้นไม้ต้นหนึ่งสิบรรยายได้3-4คลิปพุ่นเด้ ก่อนที่เป็นต้น ก่อนที่จะเป็นต้น เฮาก็ได้มาเมล็ดสิฮู้จักอยู่ดอกมันคือรูปปฏิทินอีหยังมีกษัตริย์จังซี่อย่าไปถ่ายทำลงเด้อเพิ่นสิว่าประมาทเพิ่นหมิ่นประมาทเพิ่น เพิ่นบ่แม่นคนเพิ่นสิตรวจให้เฮายึดเครื่องมือคืนเสียดายซั่วเฮาสิได้ ซั่วเฮาสิได้พี่น้อง อย่าให้เพิ่นยึดเครื่องมือคืน เสียดายแม่แสงขึ้นก่อนเวลาจ้ะแม่แสงบ่ได้ไปซักผ้ามื้อนี้พี่อุสา มาหาความรู้แล้วจ้าจ้ามาทันบ่ล่ะวังหันแม่แสงเว้าเหรียญก็วิ่งแม่แสงยังบ่ทันผ่านเลี้ยวเด้แม่แสงผ่านสตรีมเหลือแต่เลี้ยวอย่างเดียว เพชรสีชมพูน่ะแม่แสงก็บ่ทันได้เพราะว่าผู้ติดตามยังบ่ครบหมื่นบ่แม่นว่าเฮาลงแล้วก็แล้วบัดนี้เพื่อนลงหยังเฮาก็ต้องเข้าไปให้กำลังใจเพิ่นเด้อ อยากให้เพื่อนมาหาเจ้าของหลายๆเฮาก็ต้องเข้าไปบ้านนะด้วยค่ะจ้าขอบคุณมากเด้อถ้าไม่มีเพื่อนแม่แสงก็ไม่มีวันนี้ดอกจิ๋วลิ้ว นั่นแหละ ยิ่งผ่านยิ่งทำเยอะเพราะว่าแม่แสงเว้านะ เพราะว่าคันเฮาถ่ายลงเกิดหาโฆษณาเข้าเหรียญจะบ่วิ่งเนาะ ช่วงนี้ไม่มีคลิปยาวเลยถึงครึ่งชั่วโมงนะจ๊ะขออนุญาตเปิดดวงตาขออนุญาต Facebook ถ่ายทอดสดนะคะ ไลฟ์สดอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี ถ้าการมองเห็นแบบว่าบอดเพิ่นจะได้มองเฮาว่าขยันอดทนจังซี่แหมจิวหลิวสวัสดีค่ะคุณลาตี จิวหลิวสวัสดีทักทายเฮานั่นล่ะเฮาขึ้นไปตอบเพื่อนเขาเอิ้นว่ามีปฏิสัมพันธ์ตอบคอมเมนต์น่ะมันจะวิ่งเลย ของแม่แสงจะวิ่งทุกอย่างเลยเด้คอยขยับมาทุกอันทุกอันเนาะ โบนะดีตรงไหล่ไอ้ตรงเลี้ยวไหม ตรงเลี้ยวน่ะ อรุณสวัสดิ์จ้าคิดถึงแม่แสงก็คิดถึงคือกันนะจ้าเด้อโปรไฟล์จิวหลิวบ่นี่คือ จิวหลิวยังเปิดโหมดอยู่ใช่ไหม จิวหลิวยังเปิดโหมดอยู่เนาะสู้ๆเด้อจิวหลิวเด้อแม่แสงพาที่ส่งเครื่องมือมาให้ตั้งค่าน่ะ ตั้งค่าแล้วมีโฆษณาเขาค่อยดีใจเด้อเพื่อนๆเด้อคุณลาตรีสวัสดีน้องอุสาจ้าบ่แม่นเพิ่นเหรียญก็วิ่งแม่แสงยังบ่ทันผ่านเลี้ยวเด้แม่แสงผ่านสตรีมเหลือแต่เลี้ยวอย่างเดียว เพชรสีชมพูน่ะแม่แสงก็บ่ทันได้เพราะว่าผู้ติดตามยังบ่ครบหมื่นถ้าแม่แสงบ่ไลฟ์เพื่อนก็จะบ่เห็นแม่แสงแม่แสงก็จะบ่ไปเห็นโฆษณาเพื่อนๆคือเพื่อนคนที่บ้านที่ผ่านไปแล้วแม่แสงก็จะมองเห็นสายลุงจังซี่เฮาก็อย่าไปถ่ายสายลุงเด้อค่ะเด้อ สายลุงก็อาจจะมีสายไฟแม่นบ่สายลุงเฮาก็จะมองไปถ่ายไปเห็นสายไฟก็ผิดบ่ฮักบ่บอกจ้าในไลฟ์น่ะ งานมื้อนี้เป็นมื้อเท่านั้นตัวนั้นตัวนี้อย่าถามกันพี่น้องเพิ่นบ่มักคุณลาตรีสวัสดีคุณสวัยจ้า คุณลาตรีจิวหลิวสวัสดีค่ะคุณสบายดีบ่คุณสวัยว่าซั่นจิวหลิวถามคุณสวัยสบายดีบ่เนาะจ้าเนาะ สำคัญที่สุดก็คือไปทักทายเพื่อนจ้า บ่แม่นว่าเฮาลงคลิปซื่อๆ เด้ เฮาต้องขึ้นไปปฏิสัมพันธ์ แบบว่าปฏิสัมพันธ์ก็คือเฮาลงเฟซบุ๊กได้เต็มๆ เลยเด้ ถ้าเพิ่นยังบ่ทันส่งเครื่องมือมาให้เฮาตั้งค่า อย่าพากันดีใจ ให้เฮาตั้งค่าซะก่อน เพิ่นมีจ้า วันนี้แม่แสงไม่เปิดร้าน วันนี้แม่แสงขออนุญาตเฟซบุ๊กเปิดดวงตานะจ๊ะ ไลฟ์สัก ไม่ขึ้นบ้านจิ๋วหลิวในแห่งธรรมชาติหลาย ต้องเฮาถ่ายทำต้นไม้ต้นเขานะ ต้นเขาถ่ายทำต้นเขามาแบบนี้ เฮ็ดจั่งใดจั่ง บ๊ายบาย ขอบคุณมากจ้า มื้อนี้แม่แสงบ่สะดวกเด้อจ้าเด้อ แม่แสงไป รพ. เด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆ เวลาไลฟ์สด เพื่อนๆ อย่าเอ่ยชื่อเพิ่นดูเนาะ เพิ่นจะคอยมาจับคำเว้าเฮาอยู่ตลอดเด้ เพื่อนๆ เห็นบ่ อย่าเอ่ยชื่อเพิ่นดู เพิ่นก็สิขึ้นมาแบบ